สองตัวเนี่ยเขาจะเอาไฟกันว่าตัวไหนจะชนะหรือว่าตัวไหนจะแพ้นะครับผมพร้อมหรือยัง
นี่คือศึกชนด้วงกว่างที่ไม่มีแม่ลุ่มฮะ
อ่า เอาละครับเอาละครับเอาละครับเอาละเออเออเออเอาละครับมืนมืนอยู่
เออเดี๋ยวมึงรู้
มืนอยู่มืนอยู่เอาละครับเอาละครับเอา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 ละเออเออเซตเซตเซต
โอ้ยโด นไอ้ทามโดนไอ้ทามโดนโดนโดน
เออ เซตเซตเซต
ง่ายพ่อฮะ
เออสวัสดีครับพบกับช่องภูมิแมงโงกสตูดิโอนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับ น้องๆผู้ท้าชิงนะครับทั้งสองคนนะครับวันนี้เขาจะมาทำการแข่งขันชนด้วงกวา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 งนะครับผมดูครับ สองตัวเนี่ยเขาจะเอาไฟกันว่าตัวไหนจะชนะหรือว่าตัวไหนจะแพ้นะครับผมพร้อมหรือยัง
มา
กรของเราความจริงมันจะต้องมีกรใหญ่ๆนะครับแต่ว่าเราใช้ไม้กวาดไปก่อนเนาะสมัยยุคพี่นี่ก็ไม้กวาดอ่ะทีนี้อ่ะทั้งสองคนมาอ่าเดี๋ยวพี่เป็นกรรมการให้ อ่าโอ้ดูไม้ลิงก็มีนะครับค่อยๆเอาลงค่อยๆเอาลง ไม่ลุ่มบ่ได้เอามากันเลยบ่
มีครับ
บ่อ่า
แย่งชิงแม่ลุ่มกัน
โอเคครับ นี่เอาลงก่อนนะฟังนะกันไว้ก่อนให้มันอันนี้สนามก่อนให้มันเอาเอาลงแล้ว
ตายแล้วครับตายแล้วครับ
ลงแล้ว กันแล้ว
ยัง
เอาละครับเริ่มคนแล้วครับผม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลย
ศึกที่ นี่คือศึกชนด้วงกว่างที่ไม่มีแม่ลุ่มฮะ
อ่า
หมกก่อนเนี่ย
ก่อนก่อนไป กลับ
ไอ้ภูมิไปยืมก่อนบ้านนิ่งมาเลย
ไปครับ ไอ้นิ่งมาอยู่ไอ้นิ่งมาอยู่
กรอะ ไปยืมกรใช่ไหม
อ่า
โน่นตรงประตูอะ
ไปเล่นมาเอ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 า
กว้างคุย
แล้วกวางหัว
ไอ้กวางเลยนะ
สมัยเมื่อก่อนอ่ะพี่ชนกวางอ่ะ
เออหัวคู
ของพี่อ่ะถ้าพี่ชนกับพี่นาวาเมื่อก่อนเนาะแล้วทีเนี้ยมันเคยได้หันที่เปิ้ลกีบหมากว่ะที่คีบหมากอ่ะคนแก่อ่ะ ประหารบุบ เอากวาง โคตรบาปอ่ะพี่โอมเอาคอกวางไปไว้ตรงที่อันนี้ ที่ตัดที่ตัดหมากอ่ะควับเลย
มาหานี่กันเลยทีเดียววับ
เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวน้องๆค่อยๆจับเดี๋ยวขามันอันนี้เออ อ่ากันได้อ้าวเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาแล้วครับไอ้เฟรมลายห้วยกับไอ้ทามบ้านบนนะครับเอาละครับงัดกันแล้วเอาแล้วใครจะอยู่ใครจะไปครับโอ้โหสองตัวครับสองตัวนี้เอาละครับปล่อยเลยปล่อยเลยเอาเอาเอาละครับโอ้โหเอาละครับอืมอืมอืมเออเออเอาละครับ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 เอาละเออเออเออเอาละครับมืนมืนอยู่
เออเดี๋ยวมึงรู้
มืนอยู่มืนอยู่เอาแล้ว เอาละครับเอาละครับ
เออเหมือนละ
อืม เอาละครับโอ
เหมือนตื้อตื้อ้
โอ้ยเอาละครับเอาละครับ โยมาโทรศัพท์ผมมาได้คลิปแนวตั้ง
โอ้ยจะจี้อย่างว่าจะจี้กี่โดนตี
เอาละครับโอ้ อ่าแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อนเอามาอยู่ตรงกลาง
ไอ้ทำ
ค่อยๆค่อยๆรูปหลังมันอ่ะเออ
น้ำ กวาง
อืมเอาละครับเอาละครับอ่าเอามาเอามาเอามาตั้งหลักใหม่ ไอ้เฟรมวัดบวกกูมองกับไอ้ทามวัดบวกกูมองเหมือนกันนะครับผมสองสำนัก มาเจอกันเอาละครับ อืมเอาละเอาละนิบนิบนิบ นิบนิบนิบเลยนิบเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาฟังหน่อยแม่งไง
เออ เออเออเออเอาเลยเอาเลยเอาเลยเออ
ไอ้เป๊กไปเอาขอหน่อยมาดิเป๊ก
เออเออเออ
พอแล้วแหละ
เออเอาเลยเอาเลยเอ้ย
ไอ้เป๊ก นี่กวางทิ้งกูได้
เอ้ย อืมเอาแล้วเอาแล้ว
นี่กวางทิ้งไปไหนเนี่ย
เอาแล้วเออ
ยุบรถไปทำมา
เอาแล้วเอาแล้ว
เล่มาเล่นก้อนกวางทิ้ง
เอาแล้วโอ้ เอาแล้ว
มึงยังไม่รู้มากวางเป็นประตู
เอาแล้ว
ระวังไว้ที่ผู้ดัง
เออเอาแล้วลองวางวางหูดังมากกวางอ่ะ <laughs> เขาบอกว่าเฟะไอ้ที่เขาบอกว่าไอ้ทำเขาบอกว่ากวางแนวเกาะหูดังแล้วมันจะเก่งนะลองดูนะ
กลัวน้ำแขวน
<laughs> เอาแล้วลองพอว่าไอ้เป็ก
ฝั่งบ้านมันก็มีอ่ะ
เออ ว่ากวางบักเก่งกวางไอ้เป็กอะ
เออได้แล้วบ้าน
มีว่ะ
นี่อะไรก็
ไปซอที่ไหน แล้วครับตอนนี้ครับ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาไปไปซื้อมวย
เอาแล้ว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 
ไอ้อะบะมองหาแม่ บนบนอ้อยได้ปะ
อ่าได้เลยเปลี่ยนสนามครับเปลี่ยนสนามครับอ่าเปลี่ยนสนาม
มวยหน่อย
เอาเลยเอาเลย งัดกันเลยเอาละเอาละครับเอาละเอาละสักกำหนึ่งนะรู้เรื่องละกำนี้นะถ้าใครโดนนะ เรื่องละเอาละเอาละ
เฮ้ย เอาละเอาละ
เอาละเลยเลยละ
เอา ไอ้แม่โดน
ละละเอาละละละ เอาละละเออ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 เอาละ
ไล่เอาไอ้เนี่ยเอา
เอาเอา เอาละครับเอาละครับเอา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 ละเออเออเสร็จเสร็จเสร็จ
โอ้ยนะไอ้โดนไอ้ทามโดนไอ้ทามโดนโดนโดน
เออ เสร็จเสร็จเสร็จ
ง่ายพ่อฮะ
เสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อย
โอ้ยที่ผ่าน
เอาละครับเอาละครับเอาละครับปล่อยก่อนปล่อยปล่อยไปเรื่อยๆปล่อยมันก่อนปอปอปอจะไปปั้นเข่ามันยังมันอ่ะปอปอลงแล้วลงแล้วตัวนั้นตกแล้วปล่อยออก
แดงชนะว่ะ
ไปต้องเออจะไปไปอันนี้ปล่อยมันก่อนฮะปล่อยมันนิ่งๆก่อนถ้าซ้ำอันนี้มันจะอันนี้เออไปละก้าไปละก้า
เออ หายแล้วมึง ยัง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 อยู่ยังอยู่
อ่าแหมยกนะแหมยกนะอ้าวโอ้โอ้เออเออเอ้ย
ยังอยู่ยังอยู่
เอ้ยเอาเอาเอามามามา
อย่าไปเลยเฟรม
เออ
เข้ามาดิ
เอาละ เออต่ออ้อยเลยเออเอาละเอาละเอาละ
กว่าหาวิ่งเลยค่ะ
เอาไว้นิ่งๆเลยเออ
โอ้
เออนิ่งๆไว้เลยปล่อยเลยเอาไว้อะเออ
เอาเลยไป
เอาเลยเลยเลยเอ้ยเอาละกวางไอ้ไอ้ ชี้กระตือนละไอ้ท้ามกระตือนละเอาละ เอาละครับ เอาละเอาละ เอาละ เอาละครับเอาละครับเอาเลยเอาเลยหนึ่งกำขอหนึ่งกำเน้นๆ หนึ่งกำเน้นๆเออป้อนเข้ามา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 เอาเลยเอาเลย เลยเลยเออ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 เอาอ้อยอ้อยนิ่งๆอ้อยนิ่งๆลองนี่ใส่ขากว้าง
เฮ้ย โดนไอ้ดามโดน
เอาละเอาละ
ก็เจอตอนนั้นกับปีที่แล้วอ่ะน้องเอากวางไปโจกวางให้อามอ่ะกวางให้อามขาขาดเลย
เออ เออ เออเออเออ เลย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 เออ เออเออขายละขายละอ่ะนิ่ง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 เอาอ้อยนิ่งนิ่งอ้อยไปนิ่งนิ่งอย่าไปขยับ เออเออเออเอาเลยเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลยเข้ากำเลย
มีคันเลือกของกันเลย
เข้ากำเลยเอาควับเลยควับเลยเออเออ
ไอ้ทามโดนไอ้ทามโดน
เออ ทำกวางไอ้ทับจ้าเออ
แพ้เสือกวาง
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอุ้ย ไอ้ขี้ก็บอกว่าอุ้ยอุ้ยความอุ้ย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 เออเฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้ว
ไปละก้าเออไปละก้าเออไปละ
กันละ
เอ
มาแล้ว
อเออเอาออกก่อนออกก่อนออกก่อนโอ้โหคึกแล้วว่ะค่อยๆกลับมันมา
ทามถอยติ๊กเลย
เอ อ
สี่ทาม
สู้อยู่
ซื้อแล้วไปแล้ว
มาสู้ละมาสู้ละเอ้ยผู้ชนะนะครับผม The winner is พี่โอมยกยกยก
โอ้นี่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 
ยก ยกครับเอ้ ยสุดยอดเลยนะครับผมนี
นี่เดี๋ยว่นี่
เออสุดยอดครับนี่สุดยอดจริงๆครับ บอกแล้วว่าอย่าอย่าอะไรนะ อย่ามาเก่งกับพี่เออ
อย่ามาซ่า
นะครับโอ้ยน้องทามอย่าเสียใจนะครับ ไม่เป็นไรครับเอาไปคั่วเท่านั้นแหละครับกวางตอนนั้นนะ
เอาเห็นเอาเห็นเอาเห็นตัวตัวอ่ะ
เออเออเออมีบอกมีกี่ตัว
ไป มีสิบเอ้ยมีสี่ตัว
เออไปเอามาหมดเลยไปจะได้ไทยอ้าว
ไปมามามาไป
โอเคครับท่านผู้ชมก็คลิปนี้ผมขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผมก็เป็นการละเล่นของเด็กๆแถวบ้านนะครับผมสมัยเมื่อก่อนก็เคยเล่นเหมือนกันนะครับผมก็เป็นแบบนี้ครับผมเวลาถ้าแบบโมโหจริงๆก็แม่ง
งับดีคอเลยนะครับ
<laughs> หักคอเลยนะครับหักคอกวางตัวเองนี่นะครับผม <laughs> มันบาปนะครับเนาะเออก็ถ้า
จี
สมมุติว่าอันนี้แล้วถึงฤดูกาลก็ปล่อยเข้าไปนะครับผมหมดฤดูกาลแล้วเนาะเข้าใจไหมอย่าเอาไปคั่วนะ
ครับผม
เออนี่ครับสุดยอดมากเลยครับเด็กๆข้างหน้าครับ ไปโอเคงั้นไว้เจอกันข้างหน้าข้างหน้าผมจะมาถ่ายคลิปอะไรก็ รอติดตามนะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับไป
เดี๋ยวมาด้วย